สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้ก็ สิพาพ่อแม่พี่น้องมาสำรวจ ราคาควายงามครับที่อำเภอชุมแพครับจังหวัดขอนแก่นเป็นตลาดนัดโคกระบือครับผมก็ถือว่าเป็นครั้งแรกครับที่เขามาเยี่ยมชมในตลาดนัดโคกระบือครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งราคาควายกันครับว่าช่วงนี้ราคาควายเป็นจังไดเนี่ยครับผมสำหรับตลาดนัดโคกระบืออำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น ก่อนสิไปสำรวจราคาควายงามก็ สำหรับทุกทริปการเดินทางครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ เครื่องดื่มแบตเทอร์ไทย ผลิตภัณฑ์สำหรับผู้ที่เสียเหงื่อ จากการทำงาน หรือว่าผู้ที่เสียเหงื่อจากการออกกำลังกายครับแล้วก็ยังมีผลิตภัณฑ์น้ำดื่มแบตเทอร์ไทยครับ ให้บอย ทีซีชื่นใจในการเดินทางไปทุกที่ครับผม
นี่ดิ
นี่มาพี่น้องมาเบิง งัวงามสะก่อนนี่ก่อนสิไปเบิงควาย นี่มาจากไหนครับพี่
อยู่ชุมแพนี่แหละครับ
ครับผม
ครับ
อันซื้อฟาร์มเฮานี่ฟาร์มอย่างก่อนครับ
ชื่อโชคปัญญวัฒน์ครับผม
โชคปัญญวัฒน์ฟาร์ม
ครับ
ครับ มื้อนี้มาจากตัวครับมื้อนี้
มื้อนี้ได้มาสองตัวนี่ครับ
สองตัวสองตัวนี้ป่ะครับ
ครับ แม่นครับ
ทางซ้ายนี่งามๆนี่
ทางซ้ายนี่เป็นลูก KF31 ครับ
KF31 เนาะ
17 เดือน
17 เดือน
ครับ
โอ้
หนาๆเลย
หนาๆเนาะเนียงงามๆเลยเนาะพี่เนาะ เปิดเท่าใดแล้วครับมื้อนี้
ตัวนี้เปิดไว้59ครับผม
59
ครับ รับประกันตำหนิครับ
รับประกันตำหนิทุกจุดเนาะ
ตัวนี้ ครับ
โอ้ งามอีหลีเด้คุณผู้ชม สูงไงครับ
ตัวนี้สูงประมาณ140 143ครับ
143เนาะ
ครับ เป็นงัวสาว
โอ้ มาขันคุณผู้ชมอยากได้ไปเลี้ยงพ่อเอาไปเลี้ยงไปพัฒนาต่ออยู่ที่คุณผู้ชมเด้ เบอร์โทรเฮานี่เป็นเบอร์โทรใดครับคุณพี่
เบอร์โทร 099 ครับ
ครับผม
130
ครับผม
7962 ครับ
7962เนาะ
ครับผม
นี่แล้วก็นี่อีกตัวหนึง ตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้เปิดไว้47ครับ
47เนาะ
ครับอันนี้ก็เป็นงัวสาวคือกันครับ
หัวสาว
งัวสาวพร้อมผสมครับเมื่อวานนี้เป็นสัตว์แล้วรอบนึงแล้วครับ
เพราะ อ๋อเป็นสัตว์บ่เมื่อวาน
ครับเมื่อวาน
พันธุกรรมเป็นไปเป็นมาจังไดครับนี่
ว่าได้ ตัวนี้มันเป็นลูก CY ครับผม
ลูก CY
ครับลูก CY 096ครับ
โอ้ มาสองตัวคุณผู้ชม
ครับ
พี่จังใดก็โทรมาตามเบอร์ที่แจ้งอีกจักครั้งครับเบอร์หยังก็ครับ
ครับ 099ครับ1307962ครับ
ครับผม
ครับผม
หมอบั่มโทรมาติดต่อได้เลยครับผมครับขอบคุณหลายๆครับผม
ครับผม
ครับผม ไปตัวเฮาไปหาเบิ่งควาย โอ้หลายขนาดเด้งว่ะ พูดนะ มาเบิ่งเอาเด้อผู้ใดอยากได้งัว อยากได้งัวงามอ่ะ มีแต่งามๆใหญ่ๆดิ เห็นไหม งามๆใหญ่ๆทั้งนั้นเลย เบิ่งตัวนี้จากตัวดูนี่หูงามๆนี่ หูยาวๆงามๆนี่ ลูกพ่อใดแม่ใดครับนี่คุณพ่อ
ลูกบัก แดง อาเซียนครับนะลูกบักเนี่ย
ลูกตัวใดก็
บักแดงเอราวัณละบักเนี่ย
แดงเอราวัณบ่
ครับ
โอ้หูงามขนาดเนาะ
ครับ
มื้อนี้มาจากตัวครับมื้อนี้
มาสองตัวครับ
สองตัว โอ้หูงามทั้งคู่เนาะ
ครับ
เปิดเท่าไหร่ครับนี่คุณพ่อ
อีแดงอยากได้ 40,000ครับนะ
อีแดง40ทวนๆเลยเนาะ
ครับ
ต่อรองได้บ่คุณพ่อ
ขันไปไกลมันก็
ว่ากัน40,000ก่อนเนาะ
ครับ
40,000 บาทเบอร์โทรนี่เบอร์โทรหยังคุณพ่อ
063
ครับผม
758
ครับผม
6376
ครับคุณพ่อหยังครับนี่
พ่ออาทิตย์ครับ
พ่ออาทิตย์โอ้คุณพ่ออาทิตย์เนาะ ตัวขาวๆนึงครับ โอ้
45ครับ
25
40
45เนาะ โอ้ ตัวเท่าเนาะ45คุณผู้ชม
ครับ
หูเงาๆงามๆ ผู้ใดอยากได้ก็โทรมาหาคุณพ่อเด้อครับ
ครับ
มาคุณผู้ชมมา ฮอดสนามควายแล้วเฮา สำรวจราคาควายมึงดูเป็นจังได ควายกระหลายง่วยกระหลายเด้ออยู่นี่ ครับสวัสดีครับ
ครับ แม่นครับ
อันห้อยตุ่มตามนะครับนี่
ครับ
ได้มาจากตัวครับมื้อนี้
นี่อยู่มาหมดทั้งม้วนทั้งควายกัน18ตัวครับ
18ตัวป้าติทัวได้มาหลายเลยคุณพี่
ครับผม
ตัวนี้เป็นไปเป็นมาจังไดครับนี่
ตัวนี้เป็นลูกซูโม่ครับ
ลูกซูโม่
ครับเป็นลานของเพชรอุดร
อ๋อหลานเพชรอุดรเนาะ
แม่นครับ ผสมแล้ว
ผสมแล้ว
แม่นครับผสมได้ประมาณ2 สัปดาห์แล้วครับ ครับ
นี่สูงหลายปานใดครับนี่
ตัวนี้135ครับ
135เนาะ
ครับผม
ห้อยตามเปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้เปิดไว้65,000ครับ
65,000เนาะ
ครับผม
ลูกซูโม่
แม่นครับ
สายเลือดแท้ๆของเพชรอุดร
ครับแต่ว่า <coughs> มันก็คือว่าเราคนไม่ค่อยนิยมมันเตี้ย
ครับ
แต่มันเป็นควายเจ้าเนี่ยนะครับ
ครับพ่อเอาไปเลี้ยงอยู่ราคานี่เนาะ
ไปพัฒนาตัว
ตัวนี้ครับนี่
ตัวนี้
ตัวนี้ก็แม่น
แม่นครับ
ครับตัวนี้เป็นไปเป็นมาจังไดครับนี่
ตัวนี้เป็นควายบ้านๆนะครับควาย เรา ธรรมดาแหละครับแต่ว่า
เราธรรมดาเฮานี่เนาะ
มันอ้างไง
เนาะ
ก็เป็นเราโบราณแหละครับแต่ว่า
อ้างดีด้วยนะครับ
แม่นครับ
เล็บก็ดีซะแม่เนี่ย
เล็บดีครับ
พูดนะ
เล็บงามโพด
เล็บนาดีขนาดเนาะ
ครับบ่ได้แต่งเล็บแต่งอย่างยาก ห่างเหืองดีเบิด เป็นควายลูกตัวแรก
ควายลูกแรกเนาะ
แม่นครับ
นี่ให้เบิ่งด้านข้างนี่
เดี๋ยว มันชื่อออกลูกเมย์แล้ว ชื่อออกลูกเดือนหน้า
พูดอ่ะ เงาๆนี่
ตัวนี้138
สูงเท่าไหร่ครับ
138ครับ
138
ครับ
อ๋อ เปิดราคาไหนครับนี่
ตัวนี้เปิดไว้70ครับ
70เนาะ
ครับ
โอ้138ก็ถือว่า สูงเติบอยู่เด้
ครับเมนครับ
พ่อเอาไปพัฒนาได้หรอเด้ครับนี่
ครับผม นี่ลูกผูกันนี่50,000
โอ้
กว่าครับเนี่ย
โอ้ค่อยห้อยตามนี่เล็บดีเนาะ
เมนครับมันเคว้ฝูงครับมันไม่เป็นเคว้ขังคอกครับ ส่วนหลายเราจะเป็นเคว้ฝูงเบิด
ค่อยฝูงเนาะ
เมนครับ
เล็บงามได้เนี่ย
เมนครับตัวนี้136
นี่ลำตัว
สูง ลำตัวดี
ทรงสี่เหลี่ยมดีเนาะ
ครับชิงประคอ ชิงประคอคอประบู
สูงเท่าไหร่ก็ครับ
136 เซนครับ
โอ้136
ครับตัวนี้เปิดไว้55ครับ
เปิดไว้55เนาะ
เมนครับ55,000 บาท
นี่ลูกตัวใดครับนี่
ตัวนี้เป็นลูกหมุนแขนครับ
ลูกมนแค้น
ครับ
โอ
หมุนแขน้ตัวพ่อพันธุ์อยู่ฝูงผมแล้วครับ
ครับพอคุ้มฝูงเนาะ
ครับ มีนางหน่อยก็มีเด้
นั่งหน่อยบ่ครับ พาไปเบิ้งเนี่ย
มีเบิ่งนางหน่อย ขึ้นว่า
โอ้ห้อยตามพาเบิ้งค่อยยางหนักเลยมือนี่
ครับ
เอามาบักหลายตัวนึง
บ่ออกมาเบิดครับอยู่ฟาร์มก็อีกหลายครับเป็นร้อยตัวหมดแล้ว
นี่นางน้อยสาวสาว
ครับแม่สาวน้อย
สาวน้อย
ครับ16 เดือน
16 เดือนเนาะ
16 16 16 17 เดือนครับ ครับ
โอ้ 16 เดือน
นี่ก็ ห้องไว้30,000เนี่ยครับ
30,000
แม่น
ห้วย พ่อเอาอยู่ได้คุณผู้ชม
แม่นครับพ่อผสมประมาณอีกแม่เดือน10 11นี่ก็ผสมได้แล้วครับ ผู้เอาอยากเอาไปพัฒนาตัว
โอ้พอฟัง ราคานี่
ครับ30,000
ตลาดนัด
ตัวนี้ก็ชิ่งดี
อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นบ้านหยังวะครับนี่
อันนี้บ้านหนองตุ้มนกครับ
บ้านหนองตุ้มนกเนาะ
บ้านหนองตุ้มนก
บ้านหนองตุ้มนก
ครับผม
หนองตุ้มนกอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น
ครับ
มีตัวใดบ่ครับนี่
มีตัวอีกตัวหนึ่งแม่ลูก
นี่ ของห้อยตามนี่หลายขนาด
ครับ
เหมายกฝูงกัน แบ่งให้คือเอาคุณผู้ชม
แบ่งทุกตัวครับ บ่พอใจเบิ่งอยู่ฟาร์มอีกเทียบ
เอามาป่านนี้เราบ่มีหวงครับแบ่งสุดตัว
แม่ลูก นี่ลูกมัน
นี่ลูกเพื่อน พันธุกรรมเป็นไปเป็นมาจังใดครับนี่
ตัวนี้เป็นครับพ่อคุ้มฝูงครับแต่ว่า เรามันที่เป็นเราไอ้ ปานสุรินทร์
โอ้เป็นเราปานสุรินทร์เนาะ
พ่อเพิ่น ลูกปานสุรินทร์
แข้งขาเหี่ยวขาดลาดดีเนาะ
ครับเป็นลานของปานสุรินทร์ครับ
แม่เพื่อนนี่สูงหลายปานใดครับนี่
ประมาณ130ครับ
130
ครับ130 เซน
จากคะแนนครับนี่
ตัวนี้เปิดไว้55กันครับ
55
ครับ55,000
โอ้กับพ่อฟังเด้คุณผู้ชมราคาควายช่วงนี้
ครับเมียน
พ่อเอาไปเลี้ยงพ่อเอาไปพัฒนาต่ออยู่ดิ
ก็ ตัวบ่รู้สิได้38ครับ
สำหรับคนที่อยากเลี้ยง ฟาร์มห้อยตามอยู่ทั้งเดียวครับฟาร์ม
โอ้กันอยากครับ พ่อผมก็มาตลาดนัดนี่แหละครับ
โอ้
ตลาดนัดเลย
ครับ
ครับผม
กับเบอร์โทรนี่เป็นเบอร์อะไรก็ครับ
เบอร์โทร 0930748726 ครับไม้ตุ้มตามชุมแพ
ครับ ครับผม โทร ครับผมโทรมาสอบถามพูดคุยกันก่อนได้เนาะครับเนาะ
ครับ ครับมาอยากถามอย่างได้คุยแบบใดก็โทรมาถามก็ได้งัวก็มีครับ
งัวก็มีเนาะ
ครับมีทุกรูปแบบครับ
อันคันสิพ่อห้อยตุ่มตามนี่อยู่ตลาดนัดนี่พ่อได้มือใดครับนี่
เพราะได้ซุ้มมือครับเพราะว่าเลี้ยงควายอยู่กับนี่แหละครับ
โอ้
ว่าได้ไปทางไหนเลย
อยู่รอนี่เนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าขันตลาดนัดใหญ่กะสิวันทุกวันพฤหัสเนาะ
แม่นครับมือวันตลาดเป็นวันพฤหัสครับ
พฤหัส
ครับ
แต่ว่าห้อยตามนี่ประจำการอยู่นี่ตลอด
ครับ
โทรมาในเบอร์โทรที่แจ้งไปครับคุณผู้ชมครับ
ครับผม
อยากได้ก็มาเอาไปโลดครับผม
ครับ
ตัวงามๆพ่อเอาไปพัฒนาอยู่ดอกคุณผู้ชม
ครับผม
มาพี่น้องมาเบิ่งควายงามกับ น้องเน็ตนายห้อยสาวน้อยเด้มัน
เน็ต <laughs>
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ทักทายคุณผู้ชมเนี่ยซื้ออย่างครับนี่
ชื่อเนตจ้า
เนต
จ้า มาจากเนตฟาร์มควายไทยจ้า
ยุบ เนตฟาร์มควายไทย
โทร 0868658615จ้า
ครับผมจังหวัดมาแต่จังหวัดใดครับนี่
ชัยภูมิจ้าอำเภอภูเขียว
ชัยภูมิเนาะ โอ้ภูเขียวเฮาอีกเนาะ
จ้า
โอ้ คือได้เป็นห้อยอยู่ปอใดแล้วครับนี่
ป.4 สิขึ้นป.5จ้า
ปอซีจะขึ้นหาป๊าดเพิ่นคือเก่งแท้ ปอซีจะขึ้นปอหาขายควายเป็นเหรอ โอ้เลี้ยงลูกได้ใจอีหลีเนาะพวกคุณพ่อเพิ่น <laughs> นั่งอยู่ ครับพันธุกรรมเป็นไปมาจังไดครับนี่ตัวนี้
อัน
ลูกเต้าเรากอลูกตัวใดครับ
ลูกเบิ่มจ้ะ
ลูกเบิ้มพันล้านเนาะ
จ้ะ
เปิดเท่าใดครับนี่มื้อนี้
29,000จ้ะ
29คะแนนคุณผู้ชม โอ้พอฟังเด้ราคานี่ หนางามเนาะ หนางามเล็บงาม เนี่ยเล็บหนาๆเนี่ย เล็บหนาๆกะล่ากะล่า สูงหลายปานใดครับนี่
สูงราวๆประมาณ120เท่าใดจ้ะ
120กว่าเนาะ
จ้ะ
ก็เพียงข้อน้องเนตแล้วกันล่ะ <laughs> มีตัวใดครับนี่
กับแม่ลูกจ้ะแม่ลูกกับแม่นางนู่นน่ะจ้ะ
แม่ลูก นี่บ่
จ้ะ
ตัวนี้
อี นี่
โอ้หูได้ค่อย เชื่องขนาดเดีย ห้อยกับเก้งขนาดห้อยก็ได้ <laughs> ถุงไรปันไรครับนี่
103
134 35เนาะ เปิดจากคะแนนครับมือนี่ เปิด39 คะแนนคุณผู้ชม
39 39 35
โอ้ ไปเบิ้งลูกเพิ่น โอ้นี่เด้ ว่าลูกเพิ่นตาหักเนาะ พูดอะ ตันๆนาๆเนี่ย เล็บดีๆคือแม่เพิ่นนี่ล่ะนี่ นั่นน่ะ โอ้ ลูกนี่เป็นลูกตัวใดครับนี่
ลูก
ลูกเพิ่น อ๋อลูกพ่อคุ้มฝูงเนาะ
ลูก
ลูกพ่อคุ้มฝูงคุณผู้ชม โอ้ให้ลูกนาดีเว้ย เพิ่นนี่ นี่แหละครับ สองตัวมีสองตัวบ่
ตัวหนึ่งจ้ะ
น้องเน็ต มีอีกตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งอยู่พี่จ้ะ
ตัวใดครับอีกตัวหนึ่ง
อ้วน
อีวันอีวัน
บ่ให้จับ
<laughs> นั่นบ่ โอ้หูได้ควายเพื่อนนี่จับได้สุดตัว เชื่องขนาด
นั่นๆๆ
พูน่ะ โอ้นายห้อยก็เก่งขนาดบัดน่ะ เชื่องครับเชื่องโอ้ตัวนี้หน้าผากเปิดดีเนาะน้องเนตเนาะ
จ้ะ งามจ้ะ
งามเนาะตัวนี้ สูงหลายปานใดแล้วครับนี่
สูง ราวๆ130จ้ะ
โอ้ มื้อนี้เปิดเท่าไหร่ครับมื้อนี้เท่าไหร่ครับเปิดเท่าไหร่ตัวนี้31เนาะ
โอ้มัน29
เปิด31เด้อคุณผู้ชมเด้อ โอ้ตัวนี้ทรงดีเด้อ สีงาม เนื้อหนังดี หนังหนาซาใหญ่อัตลักษณ์ชัดเจนครับตัวนี้ ควายไทยแท้ๆเลย จุดแต้มอัตลักษณ์นี่ครบหมดเลยครับ เบิ้งตา เบิ้งตาเบิ้งแก้มเบิ้งอ่องคอ กกขาใหญ่31คะแนน โอ้พอฟังขนาดเด้ราคาของน้องเนตนี่
ขาดทุนจ้ะ
ตัว อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้25,500เนาะ ควายแม่นั่งโอ้เอาเตาะเอาเตาะเลยตัวนี้ ใสๆเลย สายใดครับนี่ ควายบ้านๆเฮาเนี่ยเนาะ แข้งขาก็ใหญ่ดีอยู่เนาะ
นี่ราคาเดียวกันครับ นี่แหละตัวนี้ ตัวนี้25,500
นี่ก็25,500นี่ น้องแดง น้องแดง .com เฮาเนี่ยเนาะ
ครับน้องแดง .com
<laughs> กำลังสิเล่นสงกรานต์ นี่ห้อยเน็ตเฮานี่เก่งเลยอีกจะครั้งแน่เบอร์โทรยังครับนี่ ครับผม
086-865-8615 จ้ะ
ครับผมโทรมาได้ตลอด24 ชั่วโมงเนาะคันอยากได้ควาย โทรมาเว้าเรื่องควายได้ตลอดครับ โอ้ ต่อรองได้ คุย ยังคุยกันได้อีกไหมพุ่นน่ะคุณผู้ชม เอาล่ะครับนายห้อยสาวหน่อย เก่งๆนี่ อยู่โรงเรียนใดครับนี่
บ้านหนองกุงจ้ะ
บ้านหนองกรุง
จ้ะ
ชัยภูมิเนาะ
จ้ะ
ภูเขียวเฮานี่เนาะ
กรุงเก่าจ้ะ
ครับครับขอบคุณห้อยเนตรหลายๆครับมื้อนี้ ครับสวัสดีครับ
จ้ะ จ้ะ
มาพี่น้องเฮา มาเบิ่ง โตยาวๆหนาๆนี่ คุณพี่ทักทายคุณผู้ชมเฮาเนี่ยครับ
ครับผม
ครับพี่หยังครับนี่
ในห้อยยะครับ
หอยยา
ห้อยยะ
หอยยะเนาะ
ครับผม
ครับผม มื้อนี้ได้มาจากตัวครับมื้อนี้
ได้มาสองตัวขายแล้วตัวหนึ่งครับ
ขายแล้วตัวหนึงโอ้หมานเนาะหอยยาเนาะ ครับเบอร์โทรนี่เบอร์โทรใดครับผม ครับ
083-360-5068 ครับ
ครับผมห้อยยะเนาะ
ครับผม
อยากได้ควายงามควายพัฒนาติดต่อได้เลยครับผม
ครับ
มาเฮามาเบิง เจาะเบิงตัวนี้กันครับ สำหรับพันธุกรรมนี่เป็นไปเป็นมาอย่างไรครับนี่ตัวนี้
สายพัฒนานี่แหละครับ
สายพัฒนาเฮาเนาะ
ครับแต่ว่าท้องควายเผือก
อ๋อท้องควายเผือกเนาะ
ครับผม
ท้องตัวใดครับนี่
ท้องลูกแก้วฟ้าครับเป็นหลานแก้วฟ้าในท้อง
อ๋อเป็นหลานของแก้วฟ้า
ครับ
ท้องจากเดือนครับนี่ตัวท้องไป
ท้องได้3 เดือนครับ
ท้อง3 เดือน
ครับ
โอ้
ประกันท้อง
ประกันท้องพร้อมเนาะ
ครับ
เพิ่นสูงหลายปานใดครับนี่คุณพี่
สูง130ครับ
สูง130เนาะ
ครับ
อ่างกับพ่อเบิงอยู่เด้อ่างเพิ่นนี่
ครับ
หนาๆเลิกๆอยู่เด้ มื้อนี้เปิดเท่าไหร่ก็ครับนี่
เปิด36,500ครับ
36,500เนาะ
ครับ
โอ้ยพ่อฟังได้เนี่ยราคานี่36,500โอ้ ทองร้านแก้วฟ้าพร้อม
ร้านเจ้าฟ้าครับ
สายพญาควายเผือกคุณผู้ชม แม่ เอาการตัวนี้ นี่แหละครับคุณผู้ชมสำหรับราคาควายช่วงนี้ก็เป็นราคาที่
อยากอ่อนแน่ครับ
ก็ผู้ใด ต้องการอยากเลี้ยงควายนี่ช่วงนี้แหละครับเหมาะสมที่สุดแล้วครับ <laughs> สำหรับสายพัฒนาเฮา เป็นราคาที่ว่า โอ้ซื้อไปพัฒนานี่สบายๆเลยครับผม เนี่ยครับ หนาๆเงาๆ ราคานี่พอฟังขนาด เอาละครับพี่ห้อยยะครับก็ขอบคุณพี่ห้อยยะหลายๆครับผม
ครับผม
สนใจจังใดก็โทรติดต่อกันเนาะพี่เนาะ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ